เมื่อผู้เล่นอยากจะเป็น Front Man นะครับ ก็จัดไปวัยรุ่น อ่ะ ก็มีเงินอยู่ สิบ เอ็ม พอดีทุกคนนะครับ สำหรับไอ้เจ้าหน้ากากตัวนี้นะครับ เราต้องใช้เงิน สองจุดห้า เอ็ม นะครับ ถ้าเป็น Robux ถาวรนะครับ แปดร้อยสี่สิบเก้า Robux ใช่ไหม ส่วนตัว Front Man นะครับ เราก็ต้องใช้ สิบ เอ็ม นะครับ เล่นได้หนึ่งครั้ง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะครับ ใช้ได้ถาวรเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเป็น Front Man สักหนึ่งเกมก็แล้วกันนะทุกคน โอเค ลุยเลยอ่าฮะ อ่าฮะ และแล้วเกมที่หนึ่งก็ได้เริ่มต้นขึ้นทุกคน มา โกโกวา นะครับ มีเวลา สองนาทีสามสิบ วินะ ให้ผู้เล่นเอาตัวรอดให้ได้ มา Front Man ทำอะไรได้บ้าง มันก็จะมีปืนนะครับ แล้วก็มีแท็บเล็ต ดูซิ อ่ะ เราต้องกดโหลดแท็บเล็ตนะครับ ปึ๊บ ตอนนี้ปล่อยเขาวิ่งไปก่อนอ่ะ มีสัญญาณเขียวก็คือให้เริ่มวิ่ง สัญญาณแดงก็คือให้เริ่มหยุดวิ่งนะครับ <laughs> ให้หยุดวิ่ง เออ ไม่ใช่เริ่มหยุดวิ่ง ไอ้เจ้าเบคอนวิ่งไม่เลิก ไอ้ตัวนี้ โอ้โห วิ่งไม่เกรงใจ Front Man เลย อ่ะ ดีเลย์นานมาก เฮ้ย นั่นไง มีผู้เล่นที่เราต้องกำจัดทิ้งนะครับ และมีไอ้เจ้าเบคอนที่วิ่งไม่สนโลกอีกหนึ่งตัว ไหนยังไง ไอ้เจ้าเบคอนมานี่สิ นี่ นี่ เฮ้ย ไอเหลี่ยม ไอเหลี่ยมอีกหนึ่งตัว โอ้โห reload กระสุนนานมากทุกคน โอ้โห แท็บเล็ตเราก็โหลดนานอยู่นะ น่าจะเป็นการเซตของตัวเกมนะครับ เพื่อที่ Front Man จะไม่แกล้งผู้เล่นจนเกินไป <laughs> นี่ไง ปัก คิดว่าจะหนีรอดเหงือมือข้าไปได้เหรอพวกเองอ่ะ หืม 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 หนี หนีข้าไม่รอดหรอกพวกเองอ่ะ เฮ้ย เจ้าเบคอนตัวนี้จะมาผลักข้า จะผลักเหรอ ห้าวเหรอ ห้าวเหรอ จะมาผลักเหรอ ห้าวเหรอ ห้าวเหรอ อ่ะ เกมแรกก็ได้ผ่านไปทุกคน เดี๋ยวเราไปดูเกมที่สองนะครับ มีผู้ชีวิตรอดอยู่ ยี่สิบ คน <laughs> อ่ะ เกมต่อไป ไอ้เจ้าศูนย์ศูนย์สองยังอยู่ไหม เจ้าศูนย์ศูนย์สองไม่อยู่แล้วนะ อืม ตัวไหนดี เอาโมนาลิซาให้ตัวไหนดี เอาตัวนี้แล้วกันนะครับ แต่งตัวดีนะก๋อ เอาไปเลย โมนาลิซา <laughs> มีมงกุฎมงกุฎด้วยนะครับ อ่ะ รอบที่สองเราก็สามารถที่จะเลือกแผ่นน้ำตาลให้กับผู้เล่นคนอื่นได้นะครับ สำหรับ เอ่อ การเป็น Front Man นะ อืม เอาล่มไป มา มีอีกไหม ดูสิ ดูสิ จะแกะได้ไหม ดูสิจะแกะได้ไหม สำหรับตัวโมนาลิซานะครับ พอดีพอดีน่าจะตั้งหน้าตั้งตาแกะอยู่นะครับ ทำอะไรได้อีก อ่า เอาไปเลยน้ำตาลล้าว เลือกได้อีกไหม เลือกไม่ได้แล้ว มา ต้องเป็นเลือกคนอื่นบ้าง เอาไป น้ำตาลล้าว <laughs> ไหน มีใครหน้าหมันไส้อีก อันนี้ไม่ได้แล้วนะ คนนี้โดนเราแกล้งเต็มระบบไปแล้ววันนี้นะครับ โดนโมนาลิซาไปแล้ว <laughs> ร้องแล้ว เริ่มร้องแล้ว เริ่มร้องแล้ว มีใครให้เราแกล้งอีกไหม มีใคร มี มีใครให้เราแกล้งอีกไหม นี่แหละครับ พลังแอดมินของ Front Man นะครับ นี่เอาไปเลย น้ำตาลล้าว ได้อีกไหม เอาไป น้ำตาลล้าว รอเลย เจ้าเบคอน อืม แกะน้ำตาลเก่งกันมากทุกคน เอาไป น้ำตาลล้าว ทุกคนว่าเจ้าเบคอนจะรอดไหม เพราะว่าตัวโมนาลิซามันแกะยากมากนะครับ เรามาเป็นกำลังใจให้เจ้าเบคอนดีกว่า ว่าจะรอดเงื้อมือของ Front Man ไปได้หรือเปล่า <laughs> ยังไง Front Man เอาไป ยังแกล้งคนไม่เลิกนะครับ แกล้งคนที่มันสนุกจริงๆ เลย เอา เฮ้ย รอดเฉยทุกคน เฮ้ย เก่งเกินพี่ชาย โอ้โห เขารอดเฉยนะครับ สี่วิสุดท้าย รอดได้ไง โอ้โห อ่ะ ยอมรับฝีมือในการแกะน้ำตาล <laughs> เฮ้ย เฮ้ย เอาเรื่อง เหลือสี่วิสุดท้ายรอดมาได้นะ อ่ะ ปิดไฟเลยแล้วกัน รอบนี้ โอ้โห หวดกันนัว หวดกันยับ หวดกันยับ ไหนดูสิ โอ้โห หวดกันไม่เอาทรง <laughs> สนุกกันน่าดู เอา เบคอน นายเอาชีวิตรอดให้ได้ เบคอน อ่ะ เราไปด่านต่อไปดีกว่าทุกคน มาแล้วครับ พวกหน้ากากก็นำผู้เล่นออกมาแล้วตอนนี้ ตามด้วย Front Man สุดเท่ เดินออกมาแล้ว เดินออกมาแล้ว เดี๋ยวเรามาแกล้งเจ้าเบคอนหมวกฟางลูฟี่กันต่อแล้วกัน อ่ะ ทีมเหรอ เป็นทีมใช่ไหม ลดเวลาลง สามสิบ วิ โอเค ลดเวลาเจ้าเบคอนตัวนี้ไปก่อนเลย แล้วมีอะไรอีก ทีมนี้ โอ้ ทีมนี้มีสองคน ทีมนี้ล่ะ ฮูดมีดีเลย์ห้าสิบวินะครับ เพราะเราเพิ่งใช้ไป อ่ะ แต่ไม่เป็นไร เราแกล้งทีมเจ้าเบคอนไปแล้ว มีการดึงกลับให้ไปเล่นเกมนั้นใหม่ด้วยนะ นี่ไง มาแล้ว ปั๊บ โยนหิน โยนหินกันอยู่ ตอนนี้เจ้าเบคอนหมวกฟางลูฟี่กำลังเล่นหมากเก็บอยู่ทุกคน กำลังเล่นหมากเก็บอยู่นะครับ อ่า เฮ้ย เจ้าเบคอนตัวนี้เพิ่งมานะครับ ช้ากว่าเพื่อน จะรอดไหมเนี่ยเองอะ มาสิ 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 ยังไง อ่า เหลืออีก แปดวิ จะลดเวลาทีมที่สองได้ มาแล้ว มาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว ขอเดี๋ยวขอลดเวลาตัวนี้ก่อน ปั๊บ อ่ะ กลับไปทีมที่หนึ่ง ดึงกลับไป ดึงมันกลับไปที่เดิม <laughs> เราจะรังแกไอ้เจ้าตัวนี้เป็นพิเศษนะครับ ดึงมันกลับไป เออ มันโดนกระชากกลับไปแล้วทุกคน มา ปาลูกข่างใหม่เองอะ ดูดิ ผ่านไหม ปาลูกข่างไป ฟับ <laughs> แกะน้ำตาลเก่งเหรอ มันไส้ว่ะ มันไส้ว่ะ โดนข้อหามันไส้นะครับ เอาแกล้งคนเดิมซ้ำไม่ได้ทุกคน เฮ้ย ดูดิ ดูเขาเดาะบอลดิ แหม่ น่ามาแกล้งตอนเดาะบอลนะครับ ถ้ามาแกล้งตอนเดาะบอลเนี่ย น่าจะมีโอกาสพลาดสูงนะ เพราะว่าเกมเดาะบอลเนี่ย มันยากพอสมควรนะ อื้อหือ แกล้งไม่ได้แล้ว ไม่งั้นจะให้มาเดาะบอลสองรอบ โอ้โห มันผ่านไปแล้วทุกคน เจ้าเบคอน หมวกฟางลูฟี่ อ่ะ กระชากตัวนี้กลับแล้วกัน อ๋อ แต่เขาไม่ผ่านนะครับ ทีมนี้ สามสิบ วิ โดนลดเวลาไป สามสิบ วิ เออ คือเขาโดนลดเวลาไป สามสิบ วิ เขาต้องผ่านเกมก่อน สอง นาที สามสิบ วินะ เออ เมื่อกี้มันเหลือ สามสิบ วินะครับ เหลือ สามสิบ วิพอดี เขาก็เลยตุยไป โดนระบบจัดการไปแล้ว มา เกมต่อไปนะครับ เกมม้าหมุน เกมนี้เราสัญญาว่าเราจะเป็น Front Man ที่ใจดีและจริงใจต่อผู้เล่นทุกคน <laughs> เออ ไป วิ่งเข้าห้อง ห้องสอง ห้องสอง อุ้ย แล้วผู้เล่นเหลือหกคน ห้องสองเหลือคน อ่ะ เปิดประตูให้เขาหน่อยนะครับ เราจะเป็น Front Man ที่จริงใจและใจดีรอบนี้ เข้าไปเพื่อน เออ เข้าไปเพื่อน ทุกคนรอดชีวิตกันนะ ข้าดีใจกับพวกเองด้วย อ่ะ เกมม้าหมุนนะครับ เขาจะให้เราเล่นสามรอบนะ ทุกคน เขาจะให้เราเล่นสามรอบนะครับ อ่ะ ทุกคนผ่านกันไปได้ด้วยดีนะ มาครับ และเราก็เข้าสู่ม้าหมุนรอบที่สอง รอบนี้เอา very hard ไปเลยนะ อ่าฮะ สามคน สามคนเขามีหกคน อ่ะ ก็รอดกันไป รอดกันทุกคนนะ สำหรับเกมม้าหมุน บอกแล้วว่าเราจะเป็น Front Man ที่จริงใจและใจดี <laughs> อ่าฮะ ยินดีด้วยทุกคน พวกเอ็งรอดกันหมดนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูม้าหมุนรอบที่สาม รอบที่สาม ตัว hard กับ very hard เขาก็ไม่ให้เราเล่นแล้วนะทุกคน เขาให้เรากดได้แค่ครั้งละหนึ่งรอบนะครับ อ่ะ รอบนี้ก็แล้วแต่ระบบที่จะจัดสรรปันส่วนให้ก็แล้วกันนะ แต่ผู้เล่นก็รอดกันหมดทุกคนนะครับ เราไปเกมต่อไปกันเลยดีกว่าจังหวะนี้ และแล้วก็มาถึงเกมที่พี่ชอบมากที่สุดนะครับ ก็คือ <laughs> เกมมองกระจกนั่นเองนะฮะ โดดกระจก อ้าว เจ้าเบคอน อ่ะ ปิดไฟไปก่อนเลย เจ้าเบคอนสังเวยไปแล้วหนึ่งคนนะครับ แล้วเราก็ปิด skill มองกระจกด้วย ตอนนี้มา ตอนนี้ skill มองกระจกจะใช้งานไม่ได้นะทุกคน คือแบบ คือประมาณว่าถ้าใครใช้ skill มองกระจกอ่ะ มันจะเป็นการมองแล้วแบบกระจก กระจกหลอกนะครับ เฮ้ย ธานอสว่าไงธานอส มา เดี๋ยวข้าจะไปรอพวกเองสุดทางเดินแล้วกันนะฮะ เหลืออีกสามสิบสี่วิ สามสิบสี่วิ พวกเองจะมองกระจกกันไม่ได้นะ เอาสิ เอาสิ กำลังเกี่ยงกันอยู่ ยี่สิบวิ กำลังเกี่ยงกันอยู่แล้วสิ กำลังเกี่ยงกันอยู่แล้วสิ <laughs> ยังไง ยังไง ไม่มีผู้เสียสละชัยชนะไม่เกิดนะเฮ้ย เจ็ดวิ เราจะไม่ปิดไฟแล้วกัน ปิดไฟแล้วมันมืด ตัด skill มองกระจกออก เฮ้ย มีคนมองแล้ว ไม่ทัน ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว ทันไหม ทันปะ มีคน มีคนดูกระจกแล้ว โดด โดดไหม เอ้ย เขามองอีกทีนึง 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 ยังไง โดด กล้าโดดไหม โอ้โห มีคนตัดสินใจโดดว่ะ เอ้า ล่วงเฉย มีคนล่วงเฉย อ๋อ มีผู้กล้า มีผู้กล้า ทุกคน มีผู้กล้า โอ้โห เจ้าเบคอนนะครับ <laughs> นายแน่มาก เจ้าเบคอน อ่ะ เราไปดูเกมสุดท้าย และนี่คือเกมสุดท้าย เอาไปเจ้าเบคอน รางวัลของผู้กล้า ข้าให้น้ำตาลเองหนึ่งชิ้น <laughs> อ่ะ มา เบคอน สู้เขา อุ้ยโดนธานอสสอย โดนธานอสสอย เจ้าเบคอนโดนลุมอยู่ตอนนี้ทุกคน เบคอนโดนลุม โอ้โห เบคอนโดนลุม วิ่งดิ วิ่ง เบคอนวิ่ง เอ็งจะเดิน โอ้โห เบคอนตุย โอ้โห อุตส่าห์ให้รังผึ้งไปหนึ่งอัน ยังไง ธานอส ธานอสอย่านิ่ง ธานอสอย่านิ่ง เหลือสามสิบห้าวิจะให้น้ำตาลพวกเองได้นะ ธานอสอย่านิ่ง แต่ต้องมีคุย ต้องมีคนตุยก่อนแน่นอนจังหวะนี้ อุ้ย ยังไง ธานอส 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 ธานอสเย็บซ้าย โอ้โห โดนหมัดขวาธานอสนะครับ จังหวะนี้ธานอสเป็นผู้ชนะตบมือรัวๆ <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคนนะครับ สำหรับ แอดมิน Front Man ของเรานะฮะ ก็เป็นผู้กระทำบ้างนะครับ ส่วนมากเป็นผู้ถูกกระทำนะฮะ วันนี้เราเป็นผู้กระทำบ้างนะ ก็ สนุกพอใช้ได้นะครับ เสียไป สิบ เอ็ม เนาะ เอาไว้เจอกันใหม่เกมหน้าคลิปหน้าแล้วกันนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้พี่หน่อย ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ